สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการนำ QR-Code หรือลิงก์ของ E-Book ที่เราจัดทำขึ้นจากเว็บไซต์ AnyFlip.com มาใส่ในไฟล์ Word หรือไฟล์ PowerPoint ตามที่เราต้องการสำหรับหลายท่านที่จัดทำ E-Book ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้คนอื่นเข้ามาดู E-Book ได้ยังไงก็จะมาสอนวิธีการนำ QR-Code ไปให้คนอื่นสแกน หรือนำลิงก์ไปให้คนอื่นคลิกเข้ามาดู เราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างก็มาติดตามดูนะครับ ตัวอย่าง QR-Code แล้วก็ลิงก์ที่ได้จากเว็บไซต์ AnyFlip ของ E-Book ที่เราจะทำขึ้นก็จะมีประมาณนี้ เราก็เอามาแปะไว้แบบนี้เพื่อให้คนอื่นได้เข้ามารับชม อาจจะเป็นลิงก์ตัวนี้อาจจะยาวเกินไปก็ทำให้มันสั้นได้ หรือ QR-Code ตัวนี้นะครับอาจจะดูไม่ชัดเจน ดูไม่ดีเท่าไหร่ก็ลองไปสร้างในส่วนของ QR-Code ที่เป็นไอคอนอีกก็ได้ เราจะมาเริ่มต้นกันที่หน้าจัดการ E-Book ของเว็บไซต์ AnyFlip ซึ่งทุกท่านจะต้องทำการล็อกอินเข้ามาให้เรียบร้อย และที่สำคัญก็คือจะต้องมีไฟล์ E-Book ที่เราจัดการสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ เมื่อเรามีไฟล์ ตัว E-Book ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเอา QR-Code แล้วก็ลิงก์จาก E-Book ของเราไปแปะไว้ในไฟล์ Word PowerPoint ครับ ให้เรามาสังเกตตรงที่ไอคอนตัวนี้นะครับ นี่เป็นไอคอนนี้ จะเป็นไอคอนที่เป็นสัญลักษณ์ที่สากลสื่อสารได้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของการแชร์ เอาเมาส์ไปชี้ปั๊บก็จะเห็นคำว่าแชร์นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏนะครับหน้าต่างที่มีชื่อว่า Share this book ซึ่งจะมีเครื่องมือ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะนำ QR code หรือว่าลิงก์หรือจะแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ไป ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเอง ซึ่งตัว AnyFlip ของแต่ละ e-book เนี่ยก็จะสร้าง QR code แล้วก็ลิงก์ขึ้นมาอัตโนมัติอยู่แล้ว ยิ่งทำให้ง่ายไปใหญ่เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะนำในส่วนของ QR code แล้วก็ลิงก์2อย่างนี้ไปใส่ในไฟล์ Word หรือไฟล์ PowerPoint ในตำแหน่งที่เราต้องการ วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ QR code นะครับ ให้เอาเมาส์ ไปวางในตำแหน่งตรงจุดไหนก็ได้นะครับของ QR code แล้วให้คลิกขวา1ครั้ง เมื่อคลิกขวาเสร็จก็ให้ทำการกด Save As ก็ได้หรือ Copy ก็ได้นะครับ ในที่นี้จะขอ Copy Image คลิกเลย เมื่อคลิก Copy เสร็จนะครับ ก็เปิดไฟล์ Word หรือไฟล์ PowerPoint แล้วก็ไปหาตำแหน่งที่ต้องการ จะวาง QR code นะครับ อย่างในคลิปนี้ก็จะวาง QR code ไว้หลังคำว่าทดลองทำวางนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกวางแบบนี้ QR-Code ก็จะปรากฏ หรือถ้าท่านใดถนัดคีย์ลัดนะครับ ก็ให้กด Ctrl กับตัว V ก็ได้ หลังจากนั้นท่านก็ปรับแต่งนะครับ จะขยายให้มันเล็กมันใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่ง หรือจุดที่ท่านต้องการจะวาง เวลาที่เราทำการขยายนะครับ ควรจะกดปุ่มชิปเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยลาก QR-Code ให้มันได้อัตราส่วนแบบนี้สำหรับตัวลิงก์นะครับ ก็ให้เอาเมาส์ไปคลิกในช่องกล่องที่เป็นลิงก์นะครับ มันก็จะคลุมข้อความเอาไว้ให้แบบนี้ แล้วก็ทำการคลิกขวา เลือกคำว่า Copy บางท่านอาจจะใช้คีย์ลัดโดยการกด Ctrl กับตัว C ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดในที่นี้ Copy เลย เมื่อ Copy เสร็จนะครับ ก็เปิดไปยัง ไฟล์ Word แล้วก็หาตำแหน่งที่ต้องการจะวางอย่างในคลิปนี้ก็จะวางไว้ใต้ QR code แล้วก็ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกตัว Paste ตัววางได้เลย หรือบางท่านก็อาจจะใช้ตัว Ctrl กับตัว V เพื่อวางแบบนี้ก็ได้ ท่านก็จะได้ QR code แล้วก็ได้ลิงก์ e-book สำหรับการนำไปใส่ในเอกสาร หรือนำไปแชร์ให้กับคนอื่นๆต่อได้ เราสามารถที่จะทำแบบนี้นะครับ โดยการ Copy QR code ไปวางใน ตัวไฟล์ PowerPoint ตัวไฟล์อื่นๆได้ หรือแม้กระทั่งก็ Copy แล้วมาวางใน Line ก็ได้นะครับ ในการส่ง QR code เข้าไป หรือลิงก์ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่าน รวมถึงถ้าต้องการที่จะทำการแชร์ไปในโซเชียลมีเดียก็คลิกที่ ชื่อโซเชียลมีเดียตัวนั้นที่ต้องการแชร์เลยนะครับ อย่างในนี้ก็จะมีตัวพื้นฐานก็คือตัว Facebook Twitter นะครับ Google Plus แล้วก็มีตัวอื่นอีกเยอะแยะมากมาย ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านต้องการจะแชร์ไปในตำแหน่งไหน แต่ว่าในคลิปนี้ที่มาสอนก็จะเป็นการแชร์ QR code แล้วก็ตัวลิงก์ให้กับคนอื่นได้มาชมในไฟล์ Word นะครับหรือไฟล์ PowerPoint นั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะได้ QR code หรือว่าลิงก์ของ e-book ของท่าน มาใส่ในตัวไฟล์ Word หรือไฟล์ PowerPoint เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานทำแฟ้ม เอกสารต่างๆ ได้อย่างง่ายดายแน่นอนนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ